โจรแสบงัดตู้ควบคุมวงจรปิดด่านชั่งน้ำหนักค่ะ เมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พันตำรวจโทสุนทร พามสัง สารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรชะอำ จังหวัดเพชรบุรี รับแจ้งเหตุคนร้ายขโมยทรัพย์สินภายในตู้ควบคุมวงจรปิดด่านชั่งน้ำหนัก บริเวณริมถนนสายบายพาสชะอำปราณบุรี หลักกิโลเมตรที่ สี่บวกเจ็ดร้อย ขาเข้ากรุงเทพมหานคร อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี จึงเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ พร้อมด้วยชุดสืบสวนและเจ้าหน้าที่สำนักงานควบคุมน้ำหนักยานพาหนะกรมทางหลวงจังหวัดเพชรบุรี ที่เกิดเหตุเป็นจุดชั่งน้ำหนักรถบรรทุกสายบายพาสชะอำปราณบุรี พบรั้วเหล็กถูกตัดขาดความยาวประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตร แล้วเจ้าหน้าที่ได้ไขกุญแจรั้วเหล็กเข้าไปตรวจสอบภายในตู้ พบเซิร์ฟเวอร์ควบคุมคัดแยกชั่งน้ำหนักรถบรรทุกหนึ่งตัว เซิร์ฟเวอร์บันทึกความจำกล้องวงจรปิดด่านชั่งหนึ่งตัว แผงควบคุมวงจรจำนวน ห้า แผง เครื่องชาร์จไฟหนึ่งเครื่อง อุปกรณ์ที่เชื่อมต่อกับกล้องวงจรปิดและอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์ควบคุม คัดแยกชั่งน้ำหนักรถบรรทุกอีกหลายรายการ ใกล้กันยังพบสายไฟฟ้าที่ต่อมายังตู้ควบคุมและคัทเอาท์ไฟ ถูกตัดและงัดออกไปจำนวนหนึ่ง มูลค่าความเสียหายประมาณ หกถึงเจ็ด แสนบาท เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจคาดว่าผู้ก่อเหตุน่าจะมาก่อเหตุในช่วงดึกที่ปลอดคน และเชื่อว่าผู้ก่อเหตุมีความรู้เรื่องระบบไฟฟ้าอุปกรณ์ไอที ก่อนจะตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่ผู้ก่อเหตุหลบหนี เพื่อเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ประมาณมันเป็นของเชื่อมต่อกับ กับกล้องนะครับ แล้วก็ เอ่อจะน้ำหนัก มันเป็นตัวคัดแยกน้ำหนักอะครับขายประมาณสิบรายการได้
เฉพาะในตู้นะ
เพราะในตู้ครับ
แล้วก็เอ่อที่เสาไฟ
แล้วก็ต่อไปมีสายไฟแล้วก็พวกคัทเอาท์ ประมาณเนี้ยครับ
ก็มูลค่าก็น่าจะหลาย
หลายหลาย เป็นแสนนะครับ
หลายแสนอยู่ใช่ไหมครับ